โรคส่วนใหญ่เนี่ยถ้าประวัติครอบครัวชัดเจนเนี่ย ก็จะมีกรรมพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์
คือถ้ามีคนในบ้านคนในครอบครัวเคยเป็น
ภูมิแพ้ใช่ ภูมิแพ้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นกรรมพันธุ์ได้เหมือนกัน
สามารถถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้
ใช่ถ้ามีประวัติ ตั้งแต่รุ่นถ้ามีคุณปู่คุณย่าพ่อแม่พี่น้องเป็นกันหลายท่าน
อืม
ก็เป็นกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งหรือจะไม่ใช่ก็ได้เป็นเฉพาะบุคคลก็ได้
ครับ
นะครับ
ก็คือสามารถเกิดได้เองทีหลัง
ได้เหมือนกัน
อ๋อแล้วแต่
หรือในอดีตไม่เคยแพ้มาก่อนเลย
แต่มาเป็นทีหลัง
แพ้ทีหลังก็ได้เหมือนกันโดยและยิ่งยุคสมัยนี้นะครับ
อ่า
ปัจจัยที่ทำให้เราเป็นภูมิแพ้กันบ่อยมากขึ้นเนี่ยก็คือสภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมมลภาวะ
อย่างสมมุติยิ่งในเมืองเขตเมืองเนี้ย
อืม
อากาศ
ครับ
นะครับอากาศควันพิษอย่างเงี้ยสมมุติในกรุงเทพหรือตามหัวเมืองใหญ่ๆเงี้ยเราเจออากาศไม่ดีอย่างเงี้ย เป็นการรับไปนานๆหลายวันเข้าเป็นเดือนเป็นปี สักวันหนึ่งเราอาจจะแพ้ก็ได้แพ้อากาศ
ก็คือ หลังจากร่างกายสะสม
แต่ไม่เคยแพ้เลยใช่
มลพิษต่างๆ
ถูกต้องครับ
อ๋อทีนี้มันจะสะท้อนไปเรื่องช่วงอายุไหมครับว่าแต่ละช่วงอายุ ช่วงไหนที่แบบ โอกาสเสี่ยงเป็นโรคนี้มากกว่า
เป็นได้ตั้งแต่เด็ก เลยเด็กทารกด้วยเลยซ้ำไปยันผู้สูงอายุเป็นได้หมดทุกช่วงอายุเลย
อืม ก็คือถ้า จะเป็นไม่เลือกเพศเลือกวัย
ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยภูมิแพ้นี่เป็นได้กระจัดกระจายมากทุกเพศทุกวัย
ก็คือ อ๋อ แล้วส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงไหนครับ
นะฮะ โดยมาก แต่อาการภูมิแพ้เนี่ยมันถ้าโดย concept นะครับ มันมักจะต้องมีการพัฒนาจากวัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่
อืม
ถ้าเริ่มเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กเนี่ยมักจะแพ้มาเรื่อยๆจนโต แต่ถ้าตั้งแต่เด็กไม่เคยแพ้ นะครับโอกาสที่จะโตมาแล้วแพ้ก็จะน้อยหน่อย
อ๋อก็จะน้อยหน่อยแล้วก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็น
นะครับ ก็จะน้อยหน่อย จะไม่มีโอกาสแต่ก็จะน้อยน้อยนะ
อ่า ครับแล้วตอนนี้คนเป็นเยอะไหมครับในบ้านเรา
ผมคิดว่าค่อนข้างเยอะนะแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอย่างที่ผมบอกเนี่ย
โอ้
และอาการแพ้เนี่ย ไม่ได้แสดงเฉพาะผื่น จามน้ำมูกอย่างเดียวบางคนไอนึกว่าเป็นหวัดเนี่ย
ไอ
อาการไอเนี่ยก็เป็นอาการแพ้ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ไออยู่นั่นแหละไอเป็นเดือนเป็นเดือน
แพ้ หรือไม่ก็ไอแบบกระปิดกระปอยไอแบบน่ารำคาญ
ไอกระปิดก็ อันนั้นปัสสาวะกระปิดกระปอย
อุ้ย
<laughs> ไอแบบเรื้อรังแต่ไอนิดๆไอรำคาญรำคาญ
ไอ ไอน่ารำคาญใช่ไหมครับ
อย่างเช่นเวลาเข้าออฟฟิศ เจออากาศเย็นปุ๊บ
เจอ เอาละ
เอาละไอคอแคกแคกบางคนประวัติชัดเจนมากเลยนะคุณโทนี่
เริ่มละ
เช้ามา8 โมงถึง11 โมงไอคอแคกแคกตอนเที่ยงออกไปรับประทานอาหารโดนอากาศอุ่นใช่ไหมครับ
ไอ
หยุด
หยุด
หายไอ
อืม
อาจจะเนื่องจากอากาศหรือว่าเชื้อรา
ครับ
หรือสารอะไรต่างๆที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยก็เป็นกระตุ้นให้เป็นภูมิแพ้กลับเข้ามาตอนบ่ายเอาไออีกแล้ว
อืม เป็นอีกละ
ใช่
อันนี้น่าจะคุ้นคุ้นเคยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตื่นเช้ามาทั้งไอจามน้ำตา
ใช่ จาม
พอถึงช่วงกลางวันหาย
หายใช่
กลับมาอีกทีตอนเช้าเป็นอีก
เป็นอีก
อ่าอันนี้
มันก็วนเวียน
อันนี้ส่วนตัวเดี๋ยวปรึกษากันนอกรอบ
อ่าฮะ อ่า
<laughs> เดี๋ยวขอรบกวนคุณหมอนอกรอบ
ครับผมได้
ครับโอเคครับเอาละครับพ่อแม่พี่น้องเขาก็คุยเกี่ยวกับเรื่องโรคภูมิแพ้นะครับกับคุณหมอไปก็มีเนื้อหาสาระหลายอีหลีนะครับอย่างที่คุณหมอเพิ่นบอกนะครับก็ตอนนี้เป็นกันหลายนะครับทุกเพศทุกวัยบ่เลือกนะครับก็ เดี๋ยวมีเรื่องที่จะคุยกันต่อนะครับช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับพบกันต่อในเบรกที่2ของรายการอยู่ดีมีแห้งนะครับ ช่วงนี้เรายังอยู่ในประเด็นของโรคภูมิแพ้นะครับก็ได้คุยกันไปแล้วนะครับว่าจะเป็นอาการสาเหตุนะครับก็กำลังเข้มข้นนะครับ มื้อนี้คุณหมอก็ได้มาให้คำแนะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับกับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในเบรกนี้นะครับ จะมีการดูแลรักษาจังใดแล้วก็วิธีการป้องกันตัวจังใดที่จะให้ปลอดภัยจากโรคภูมิแพ้นะครับก็เดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอกันต่อครับ ครับคุณหมอช่วงที่แล้วนะครับเราคุยกันไว้เยอะ
ครับผม
แล้วก็เกริ่นไว้หลายอย่าง
เรา <clears throat> เราก็ปูพรมไปแล้วปูพรมไว้ก่อนว่าเอ๊ะ
อ่า
ภูมิแพ้มันยังไงมีอะไรบ้างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเห็นคุณหมอบอกมีเนื้อหาเยอะมากนะครับแล้วก็มีเรื่องจะคุยกันเยอะ
เยอะ เยอะมาก ฮะ
แต่ก่อนอื่นจะไปเรื่องอื่นมีคำถาม
ครับ ครับผม เชิญครับ
เคยได้ยินว่าอะไรฮิสตามิน
วิตามิน
อันนี้เกี่ยวอะไรกับภูมิแพ้ครับ
อ๋อฮิสตามีน
พูดถูกไหม
อ่า
ฮิสตามิน
ฮิสตามีนอ่า
โอ้ตกภาษาอังกฤษ
<laughs> ฮิสตามีนเป็นสารชนิดหนึ่ง
<laughs> ครับ
อย่างที่ผมเกริ่นไปในร่างกายนะครับที่
อ่า
ระบบภูมิต้านทานระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย
ภูมิ
ผลิตขึ้นมาหลังจากไอ้สิ่งที่ภูมิแพ้มันออกมา
อ๋อ
สมมุติเจ้าภูมิคุ้มกันเราเนี่ยเจอกับสารภูมิแพ้
ครับ
ปึ้งขึ้นมาปุ๊บจะมีการผลิตสารมากมายฮิสตามีนเป็นสารหลักสำคัญตัวหนึ่งที่ถูกผลิตออกมาหลังจากสองตัวนี้เจอกัน
เพื่อเอาไว้ต่อสู้
พอไอฮิสตามีนเนี่ยมันออกมาปุ๊บมันก็จะไปออก action ในร่างกายทำให้เกิดอาการแพ้
อ๋อ ครับ
ถ้าคนที่เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ภูมิแพ้หมายถึงว่าท่านผู้ป่วยท่านผู้ชมที่แบบเป็นภูมิแพ้ประจำเนี่ย จะเคยได้ยินสังเกตว่าแอนตี้ฮิสตามีนเป็นยาต้าน
ที่เป็น ฮิสตามีนอ๋อ
ภูมิแพ้ ที่เราที่พี่น้องหรือว่าประชาชนทั่วไปคุ้นๆกันก็ CPM คุ้นไหมฮะ
CPM เออ
เป็นยาเม็ดเหลืองๆเล็กๆกินแล้วง่วง
เหมือนจะไม่คุ้น อ๋อ
ยาแก้แพ้ CPM CPM
ไม่
เวลาภูมิแพ้กิน CPM
เผอิญว่าตอนอยู่บ้านนอกไม่ได้ใช้คำว่า PM CPM มีแต่ยาแก้แพ้ยาแก้แพ้
อ๋อ ยาแก้แพ้
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันอันนั้นรุ่นนะฮะก็คือเป็นสรุปคือฮิสตามีนคือเป็นสารที่ผลิตออกมาหลังจากเกิดปฏิกิริยาที่เจอกันระหว่างระบบภูมิของเรากับสิ่งที่เราแพ้เนี่ย
<laughs> ครับ คือ
ออกมาทำให้เกิดอาการแพ้
คือสารที่แบบทำให้เกิดอาการแพ้
เกิดอาการแพ้ขึ้นมาอาจจะเป็นจามน้ำมูกคันผื่นในร่างกาย
อ๋อครับ แล้วก็ทำให้ ที่แสดงออกผ่านร่างกายเรา
แสดงออกร่างกายเรานี่คือฮิสตามีน
อ้าว ครับโอเค
แล้วก็ยาที่ใช้ก็คือ anti ภาษาอังกฤษแปลว่าต่อต้าน
ครับ
ต่อต้านฮิสตามีนก็คือต่อต้านในตัวฮิสตามีนไม่ให้มันทำงาน
อืม
เพื่อที่จะลดอาการแพ้นั่นเอง
ครับ
ก็คือพวกยาแก้แพ้ต่างๆนะครับ
ครับ นึกว่ายาที่ใช้ต่อต้านเป็นยาวิตามิน
ไม่ใช่ <laughs> วิตามินก็อีกกลุ่มหนึ่ง
<laughs> อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับก็ไอ หลังจากที่คุยกับคุณหมอเนี่ยโรคภูมิแพ้จะมีเยอะมาก
ครับ
นะครับแล้วเท่าที่คนไทย ส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมส่วนใหญ่เป็น
ครับ มักจะเจอจะประสบการเป็น
จำแนกได้หลักๆใช่ใช่มักจะเจอหลักๆเนี่ยจำแนกได้ยังไงบ้างนะครับ
เราก็คุยกันงี้ดีกว่าครับก็คือเจอในแง่เรื่องของอาหารการกิน
อันนี้หนึ่ง
อันที่หนึ่งอาหารการกิน
เรื่องอาหารการกินแพ้อาหารทะเลแพ้ปลาร้า
นะครับ แพ้อาหารทะเล แม่โชคร้ายหน่อยถ้า แม่เราออกอีสานนะห้องนี้ถ้ายิ่งแพ้ปลาร้านี้โอ้โห
ที่จริงแพ้นะครับ
แพ้เหรอฮะ
แพ้ปลาร้าสุก
<laughs> ปลาร้าดิบได้
<laughs> ต้องมาเป็นตอนตอน
โอ้ ตอนแปลว่าอะไรฮะ
โอเค ตอนตอนหมายถึงเป็นตัวครับ
อ๋อแต่ต้องระวัง
พยาธิใบไม้ใน
ตับ
กาฝากตับ
กาฝากตับนะเป็นมะเร็งนะฮะ
โอเค นี่ก็ตั้งแต่เทปแรกของรายการเลยยังจำได้นะครับ
เทปแรกๆเลย แล้วก็อาหารการกินพวก อาหารที่จะเจอกันบ่อยๆอาหารทะเลใช่ไหมครับที่จะแพ้
<laughs> ครับ
แล้วก็ของดองหมักดองเงี้ยอาหารสุกดิบ
ของดอง ครับ
พวกนี้นะครับหรืออาหารชนิดอะไรก็ตามแล้วแต่ถั่วก็ยังมีเลยบางคนก็แพ้ถั่ว
อืม บางคนแพ้ถั่วด้วย
ใช่
อันนี้เคยได้ยิน
สีประกอบอาหาร
สีประกอบอาหาร
นะฮะ การที่เราจะแพ้อาหารเนี่ยนอกจากอาหาร ตามธรรมชาตินะครับมันก็จะเป็นส่วนประกอบที่ผสมในอาหารที่ไม่ค่อยธรรมชาติอย่างพวก
ครับ อืม
สี ซึ่งจริงๆแล้วตามธรรมชาติเราก็ไม่ควรใส่แต่เป็นสีผสมอาหารนะครับที่รับประทานได้แต่เราแพ้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มักจะแพ้ของหมักดองอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
ในเรื่องของการกิน
เห็นบางคนแพ้นม
โดยเฉพาะเด็ก
โดยเฉพาะเด็กใช่ไหมครับ
เด็กที่แรกคลอดมาใหม่ๆบางทีแพ้นมนะครับ
เนื่องจากอะไรครับ
เนื่องจากว่า มันเป็นจริงๆแล้วนมเนี่ย เด็กตั้งแต่แรกคลอดมาควรจะกินนมคุณแม่
นมคุณแม่
แต่คุณแม่บางท่านเนี่ยไม่มีน้ำนมหรืออาจจะไม่ได้ให้นมบุตรและให้นมวัวบางทีแพ้ พวกสารประกอบที่เป็นอยู่ในนมวัวโปรตีนวัวเนี่ย
ครับ
ในน้ำนมวัวเนี่ยแพ้ได้
อืมครับ
หรือบางทีนมถั่วเหลืองก็แพ้เหมือนกัน
อืม
ต้องคราวนี้ก็ต้องเลือกอยู่กับชนิดแล้วว่าเด็กที่กินนมเนี่ย กินนมวัวหรือกินนมอะไรแล้วแพ้
ครับ
แต่โดยมากมักจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่ง พอผ่านไปผ่านไปพอโตขึ้นมาหน่อยอาการแพ้เนี่ยนมวัวเนี่ยหรือนมถั่วเหลืองก็จะดีขึ้น
ครับ
ได้
อืม
นะครับ
แล้วไอ้นอกจากเรื่องแพ้อาหาร
เรื่องกิน นี่คือเรื่องกินก่อนเรื่องกินอาหาร
อันดับแรกเรื่องกิน อันที่สอง
ก็
ที่พบกันบ่อย
ก็คือเป็นพวกอะไรที่เราใช้ภายนอกเกี่ยวกับทากับตัวโดยเฉพาะคุณผู้หญิง
อ่า เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางที่จะเจอกันบ่อย
อ่า ครับ
เครื่องสำอางนี้เป็นอะไรที่ใช้กันเยอะแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมเป็นตัวที่
ครับ ครับ
อะไรอ่ะเขาเรียกในตลาด
ครับ
ค่อนข้างสูงนะฮะการตลาดสูงแล้วก็แพ้กันเยอะ
อืม
ก็จะมักจะมีแบบพวกแพ้เครื่องสำอาง
ครับ
นะครับบางคนก็เอ๊ะจะดูว่าจะแพ้ยังไงส่วนใหญ่ก็ง่ายๆครับใช้ปุ๊บมีอาการก็คือแพ้
อ่า
อย่างเช่น เปลี่ยนยี่ห้อทุกทีใช้ยี่ห้อนี้ประจำแล้วเปลี่ยนยี่ห้อหนึ่งมีเพื่อนมาแนะนำใช้แล้วเพื่อนใช้แล้วหน้าเด้งตึงโอ้โหใส
อ่า หน้าสวยใส
สวยใสไร้ติ
ไร้สติโอ้ไม่ใช่ไร้ที่ติเออ
<laughs> ไม่ใช่ ไร้ที่ติ หน้าผ่องมาเลยอุ้ยอยากจะสวยเหมือนเพื่อนหน้าฉันคล้ำเหลือเกิน
อ่า ครับ
ทาเข้าไปปุ๊บโอ้โห ฝ้าขึ้น
วิงวิงเลย
แดงเลยผื่น ขึ้นหรือบางคนอาการแพ้อย่างหนึ่งคือสิว
อ่า
ก็เป็นอาการสิวจากเครื่องสำอางก็เป็นแพ้อย่างหนึ่งได้
อันนี้ก็น่าจะแพ้แล้วเนี่ย
นะฮะ
<laughs>
คราวนี้เนี่ยก็ต้องหยุด บางคนใช้หลายตัวในคราวเดียวกันนะ
ครับ
อย่างเช่น ใช้ล้างหน้า ลงด้วยอะไรโทนเนอร์ ลงด้วยรอง
อันนี้ถ้าให้ลำดับขั้นคงงงนะครับ
ผมก็เอาคร่าวๆนะ
ต้องไปปรึกษาคุณสุภาพสตรี
ลองพื้น หรือบางทีมีสองสามอย่างกว่าจะครบนะกว่าจะออกจากบ้านได้ต้องลง
ประมาณ 7 layer ไหมครับเออ
เช่นเลยหลายอย่างก็ไม่รู้แพ้อะไร วิธีแนะนำก็คือหยุดทุกอย่างเลยสมมุติถ้าเราใช้หลายอย่างนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ รอจนหาย
อืม
สนิทแล้วเราถึงจะรู้ว่า เราแพ้อะไรก็คือกลับมาทดสอบใหม่
คงไม่กล้าแล้วมั้งครับ
แต่คน คือถ้าอันไหนที่เราเคยใช้แล้วเนี่ยแล้วไม่มีอาการมักจะไม่ใช่อะไรที่เราเปลี่ยนชนิดมักจะแพ้อันนั้น หรืออันง่ายๆอย่างนึงคือวิธีเทสคือท้องแขนตรงนี้
ตรงแถวบริเวณท้องแขน
ตรงอ่อนๆใช่
อ๋อ
เครื่องสำอางหรือน้ำหอมอะไรก็ตามที่เราอยากจะทดสอบนะครับยาทาภายนอกที่เราอยากว่าเอ๊ะแพ้ไม่แพ้เนี่ย จุดหนึ่งที่ใช้กันที่แนะนำคือตรงนี้ท้องแขนก็ทาป้ายซะ
อ๋อ ครับ
นะครับ
ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่บอบบางแล้วก็เอาไว้
ถ้าป้าย เบาบางที่สุดถ้าเกิดปฏิกิริยาได้ง่าย
อ๋อครับ
ถ้าเราป้ายเราทา เนี่ยแล้วมันเกิดผื่นบวมเลยขึ้นมาเฉพาะที่แสดงว่าอันนั้นเราแพ้เราก็เลี่ยงวิธีทดสอบ
อืมครับแต่เท่าที่เห็นเขาทดสอบส่วนใหญ่ทาบริเวณหลังมืออันนี้เอาไว้เทส
อันนั้นเทสสี
เทสสีไม่ใช่ทดสอบภูมิแพ้ใช่ไหม
สวยไม่สวยไม่ใช่เทสสีนะ
อ๋อโอเค
อันนี้หนังตรงนี้จะหนาไปหน่อยนึง
นึกว่า
หาหนังบริเวณบางๆก็คือท้องแขนตรงนี้
หนังตรงนี้จะหนาใช่ไหมอ่าครับ โอเคครับโอเคนอกจาก
นะฮะ
อาหารเครื่องสำอาง